สวัสดีครับ Siva Bike Shop ครับผม ก็จะมารีวิว King of Monster หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Ducati Monster 1200S นะครับ ต้องเน้นด้วยนะครับว่าเป็น S นะครับ มันจะมีตัว 1200 ธรรมดากับ 1200S นะครับ ตัวนี้เป็น 1200S ฮะ นี่ครับ สุดๆเหมือนกันครับ 1200S ฮะ นี่ฮะ เราไล่ดูกันเลยดีกว่าครับ คร่าวๆนะครับ เจ้าตัว 1200S นะครับ ก็จะมีโช้คหน้านะครับ ที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ โช้คหน้าเป็น Öhlins นะครับ ปั๊มเบรกนะครับ ก็จะเป็น Brembo M50 นะครับ มีหม้อน้ำ มี oil cooler นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะได้กระปุกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ของ Ducati นะครับ แล้วก็มาโช้คหลังนะครับ โช้คหลังก็จะเป็น Öhlins นะครับ มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ นี่ฮะ ท่อนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะขัดผิวมานิดนึง มันก็เลยออกเป็นเงาๆนะครับ ปกติมันจะเป็นด้านๆดูแข้งครับ สภาพนี่บอกเลยว่าแมลงวันตอมอะครับ <laughs> บินไปแล้ว <laughs> นี่ครับ จะได้ล้อหลังเป็นโปรอาร์มนะครับ ตัวนี้จะเป็น King of Monster เลยนะครับ 1200S นี่ฮะ จะมีปิดกันดีดให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ได้ตัวปั๊มคลัตช์มาด้วยนะครับ นี่โอ้โหสีนี้จะเป็นขาวมุก สีเดิมเขาเลยนะครับ มันจะมีสีแดงกับสีขาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัว 1,200มันจะมีสีดำด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ข้างบนก็จะเป็นปั๊ม Brembo นะครับ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็น นี่ครับบังโคลนคาร์บอน ดูไฟครับ ใสปิ้งเลยนะครับ นี่คาร์บอนนะครับแม่คันนี้บอกเลยสภาพ โอ้โห โอ้โห จริง ๆ ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะมาแล้วครับ นี่ครับ 18,925 กิโลครับ จอสี TTF ครับ เรียก TTF หรือ TFT ไม่รู้ผม <laughs> แต่เป็นจอสีครับแม่สุดยอดเลยครับ 1200S สวยงามมากครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ นี่ดูครับรายละเอียดอีกนิดนึง อีกนิดนึงนี่ครับแหมเป็นตัวที่ขี่สนุกมากเลยจริง ๆ นะครับ จากที่ผมใช้งาน Monster มาครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนิดนึงดีกว่า เบิ้ลไม่ได้นะครับ โอ้โห บึมบัมบึมบัมเลยครับ ยืนข้างหลังนี่ลมตีหน้าเลยฮะ โอ้โหครับ วนไปอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ในส่วนของการ service ดูคาตินะครับ อู่ทั่วๆไป สามารถทำได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็ถ้า service ใหญ่อาจจะเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ แต่ว่า อู่นอกก็รับ service ใหญ่ได้แล้วนะครับ หลายๆ อู่นะครับ ไม่ว่าจะกรุงเทพพัทยาชลบุรีอะไร หลาย ๆ อู่ได้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่า เฮ้ย คุณออกดูคาติไปแล้ว คุณแม่งต้องเจอกับค่า service ที่หนักหนาสาหัส ไม่ขนาดนั้นแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องตรวจเช็ค ตั้งวาล์วผ้าเบรกน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้น้ำมะนงน้ำมะน้ำพวกนี้ราคาปกติแล้วนะครับ ไม่ได้ว่าแพงอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้น อันนี้กรณียกเว้นนะครับ ยกเว้นอะไหล่มันเสียอะไหล่มันพังนะครับ อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ก็ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เบิกจากศูนย์มา service ก็ไม่โอ้ยถูกลงไปเยอะแล้วครับ บอกเลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ Monster 1200S ที่ร้านก็รับ service นะครับ <laughs> ถ้าไม่มีที่ service เข้ามาที่ร้านได้นะครับผม สวัสดีครับ